นี่ครับ เมื่อก่อนนะครับทาง ก็จะประมาณนี้ และแล้วนะครับเราก็จะเดิน จากชั้นห้าไปถึง ชั้นหกชั้นเจ็ดนะครับเราก็จะใช้ทาง เหมือนเดิมนะครับทางก็จะประมาณนี้เลยทางค่อนข้างที่จะ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ แต่คาดว่าอนาคตข้างหน้านะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะ ทำถนนให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะครับเพื่อที่จะ ดึงดูด นักท่องเที่ยวนะครับให้ แวะเวียนมาเที่ยวชม ที่น้ำตกแห่งนี้นะครับผม นี่ครับ เวลาปิดของน้ำตกนะครับบ่ายสามครึ่งนะครับ นี่ครับ ชั้นหกกับชั้นเจ็ดนะครับ ขึ้นข้างบนอีกนิดนึงทุกคนไป ไหนๆเราก็มากันแล้ว เราก็จะต้องไปให้ถึง นี่ครับเดินไปเดินมารู้สึกว่าเหนื่อยละ
คือที่โตอ่อน
เออ คือถ้ามันปลดล็อกไขมันได้มันจะเริ่มหายเหนื่อยเว้ย
นะครับด้านหน้าของเรานะครับจะมีนักท่องเที่ยวคนไทยสองคน
ไม่
เด็กวัยรุ่นนะครับผม
เดี๋ยวบอกนะ อะไรเนี่ย ไปสิ
ไปช่องนี้ครับเนี่ยช่องนี้
ไปได้ไหม
ได้ได้ได้
มัน มันห้วยความจริงความความกัน อ๋อ เหมือนว่า รากไผ่
มาถึงแล้วน้ำตกชั้นหกนะครับ สวยงามมาก ว้าว นี่คือชั้นหกของน้ำตกเอราวัณนะครับ ชั้นนี้นะครับชื่อว่าดงพฤกษานะครับผม โอ้ย นี่นะครับ นี่คือน้ำตกเอราวัณดงพฤกษานะครับ ต้นใหญ่ๆด้านหน้าของเราเป็นต้นตะเคียนใหญ่ตะเคียนยักษ์นะครับ โอ้ชั้นนี้สวยงามมากครับทุกคนครับ ไป เดี๋ยวเราเดินเท้าไปที่ น้ำตกเอราวัณชั้นเจ็ดอีกทีนึงนะครับ ชั้นเจ็ดชั้นสุดละ เดี๋ยวคุณเจ้านายจะรอนานนะครับ จากตรงนี้ไปน้ำตกเอราวัณชั้นเจ็ดนะครับ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ
Oui, le
Ouais, mais c'est génial.
<laughs>
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินไปที่น้ำตกเอราวัณชั้นเจ็ดนะครับ เราเดินมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ จากจุดที่ผมอยู่นะครับ ไปที่น้ำตกเอราวัณชั้นเจ็ด สองร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้ดูครับทางเดินสะดวกสบายมากนะครับผม ทางเดินค่อนข้างสะดวกนะครับ เมื่อก่อนทางเป็นทางขรุขระนะครับ ทางไม่ค่อยดี เดินค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้เจ้าหน้าที่ได้ปรับปรุงรีโนเวททางเดินใหม่ โอ้โห อัปเดตนะครับ อัปเดตล่าสุดนะครับ ทางเดินค่อนข้างที่จะดีเลยครับผม แต่ก็มีบางช่วงบางตอนนะครับ ทางเดินก็ยังเป็นทางขรุขระเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ แต่ล่าสุดนะครับ ทุกที่นะครับ เจ้าหน้าที่ก็ทำทางเดินใหม่ ดีมากนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นทางขรุขระทางลงเนินนะครับ แต่ว่าตรงนี้เจ้าหน้าที่ทำใหม่ เดินสะดวกสบายมากขึ้นนะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็นต้นนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นทางเดินขึ้นนะครับ เป็นไม้ แต่ณปัจจุบันล่าสุดนะครับ ประมาณนี้เลย โอ้ สุดยอดนะครับ ดีมากดีมาก เมื่อก่อน ผมไม่ได้มาประมาณสัก สามถึงสี่ เดือนนะครับ ณ ปัจจุบันนี้เปลี่ยนมากเลยครับผม
Просто загуглить, и там прям написано, к какому дереву во сколько идти. Всё, я не там.
นี่ครับ ถ้าเกิดว่ามีเหตุด่วน เหตุร้ายใดๆนะครับ โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอดนะครับ โอ้โห สวยงามครับผมทุกคน คาดว่าอีกประมาณ หนึ่งร้อยเมตร ก่อนจะถึงน้ำตก เอราวัณชั้นเจ็ดนะครับ นะครับมีป้ายแจ้งเตือนเรื่อยๆนะครับ ระวังงูเขียวหางจิ้งจกนะครับหรืองูเขียวปากจิ้งจกนะครับ นี่ครับ ปากเขาจะประมาณนี้ เป็นงูพิษนะครับ งูที่มีพิษรุนแรงรุนแรงมากๆนะครับ เหนื่อยแล้วครับทุกคนลิ้นพลันกันละ เหนื่อย อู้หนูข้างบนสุดๆนู้นครับทุกคน ดูครับผม ว้าว ไหนๆเราก็มาแล้วเราต้องไปให้ถึง นะครับ ยังเมื่อก่อนนะครับไม่ค่อยมี แบบนี้นะครับทางขึ้นนี้ลำบากค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะ แต่ณปัจจุบันนี้ ถือว่าโอเคถือว่าทางเดินสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ หวังว่า อนาคตอันใกล้นี้นะครับ เจ้าหน้าที่จะ ทำทางเดินให้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ จากระหว่างชั้น ห้ามาถึงชั้นหกนะครับก็ยังเป็นทางเดินแบบเก่าๆแบบเดิมๆอยู่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ขนาด ว่าทางเดินแบบ สะดวกสบายมากแล้วนะครับ ก็ยัง เหนื่อยอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนื่องว่า ขึ้นมาค่อนข้างที่จะไกลนะครับผมทุกคน นี่นะครับ โอ้โห สุดยอดครับผม สวยงามมาก นี่คือ น้ำตกเอราวัณชั้นเจ็ดนะครับชั้นที่สูงที่สุดและชั้นที่สวยที่สุดนะครับ ไปได้ครับ ขอบคุณครับ โอ้โห สวยงามมากครับทุกคนครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับชั้นนี้ เนื่องจากเป็นชั้นที่ สูงเป็นสุดยอด ความสวยของน้ำตกเอราวัณนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ สำหรับเจ้า Osmo สามหกศูนย์นะครับ ล่าสุด สุดยอดครับสวยงามครับ
น้องน้องให้เขาเหยียบไปหน่อย
เขาอยู่เลย ครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Khuninn ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ เจอกันคลิปหน้า สุดท้ายนี้ Khuninn ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ